น้องปินทำอะไร จัดสวนนะคะ เอาอะไรอีกลูก
เอาไปทำอะไรลูก
เอาอีกค่ะ
เก้าอี้ไปทำอะไรคะ
เอาอี้ไปทำอะไรคะ ให้ใครนั่งคะ โอ้โห เอาเก้าอี้เหรอคะ อ่ะใครจะนั่งล่ะ อ่ะใครจะนั่งล่ะลูก
ไม่
ปินนั่งไหม
ไม่
โอ้โห เก้าอี้มีกี่อันเนี่ย เก้าอี้มีกี่อันคะ ค้นมาหมดเลยเหรอ โอ้ ปู่กับย่ามา ปู่กับย่าก็จะว่าใครเอาอี้ไว้ตรงนี้เนาะ ไม่ขึ้นสูงจัง จะขึ้นสูงเหรอคะ
อื
ค่ะลูก เขาเรียกอะไรคะ เรียกผักบุ้ง น้องปินพูดผักบุ้งเร็ว
ปู
ผัก บุ้ง
ปู
เก่งมากค่ะ น้องปินเข้าสวน หาเล่นของในสวนค่ะ
อาบี
airplane เพิ่งผ่านไปเหรอคะลูก เมื่อกี้เฮลิคอปเตอร์ผ่านไป ปินตื่นเต้นมากเลยใช่ไหม
พี
อ่ะ พี่เห็น พี่เห็นแล้ว พี่เห็นแล้ว airplane ผ่านผ่านมาทางนี้ค่ะ พี่เห็นแล้วลูก น้องปินจะพาพี่ไปดูอะไรอีกคะ พาพี่ไปดูอะไรอีกคะ พาพี่มาเล่นขายของเหรอคะ คุณแม่ค้าคะขอสั่งผัดผักบุ้งหนึ่งชามค่ะ เสร็จแล้วเอามาเสิร์ฟลูกค้าด้วยนะคะ ราดข้าวมาเลยนะคะ ขอรสเผ็ดนิดนึง เค็มน้อยหน่อยนะคะ โอเคไหมคะ โอ้ย ปินเล่นขายของค่ะ แม่นั่งอี้ได้ไหม
ไม่
ไม่เหรอ ห้ามแม่นั่งอี้ของปินเหรอ นี่เป็น นี่เป็นส่วนของครัวของปินค่ะหน้าห้ามมานั่งทับครัวปินใช่ไหม อ่ะปินนั่งปินนั่ง โอ้โห คุณแม่ค้า จัดระเบียบห้องครัวใหญ่เลย นั่งเลยค่ะ โอ้โห กว่าจะทำกับข้าวได้แต่ละจาน วันหนึ่งขายได้กี่จานคะ แม่ค้าคะ วันหนึ่งขายได้กี่จาน ลูกค้าเข้าเยอะไหมคะ ลูกค้าเข้าเยอะไหมคะ เยอะไหมคะ เยอะ แล้วขายอะไรบ้างคะ ขายสลัดไหมคะ ขอซื้อผักสลัดหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห เอาอี้มาทำอะไรคะ เอาอี้มาทำอะไรคะ อ๋อ จัดครัวยังไม่เสร็จอีกเหรอคะ วันนี้จะได้ขายกี่กล่องเนี่ยมัวแต่จัดครัวอยู่เนี่ย หืม อ่ะนั่งลงไปเลย โอ้โห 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 คุณแม่ค้าคะ โอ้โห โอ้ นั่งเก้าอี้ของหนูอีกแล้ว โอ้ ลืมไปค่ะ คุณลูกค้าขอโทษค่ะ มากินข้าวร้านนี้ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ต้องยืนรอแม่ค้านะคะ ไม่ทำไม่ทำลูก ทำดีๆทำดีๆวางไว้ อืม เอาไม่ต้องไปเด็ดของอาจารย์เด้อ พอละพอละ นั่งทำข้าวผัดให้หน่อย อยากกินข้าวผัดค่ะ คุณแม่ค้าค่ะ โอ้แม่ค้า คุณแม่ค้าค่ะ โอ้กับข้าวเสร็จแล้วเหรอคะ ขอบคุณค่ะงำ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 อร่อยมาก อร่อยมากเลย ขอบคุณค่ะ กี่บาทคะ ข้าวจานนี้กี่บาทคะ จะจ่ายตังค์แล้วค่ะ ข้าวจานนี้กี่บาทคะ จะจ่ายตังค์แล้วค่ะ โอ้ว้าว <laughs> เกือบหัวทิ่มแล้ว แม่นั่งไม่ได้นี่นะอี้นี่นะลูก ดูดำปิดปีให้แม่นั่งอี้ <laughs> เอา เอาทำไป เล่นในเต็มที่ค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำที่เดียวลูก หนูปินยังไม่อาบน้ำค่ะ หนูปิน ตื่นมาเข้าสวนเลยค่ะ กินข้าวแล้วเข้าสวนเลยค่ะ มาช่วยงานคุณปู่คุณย่าเหรอคะ เบาค่ะ มาเล่นสนุกค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาเก็บผักค่ะ นั่งลงลูกนั่งลงค่ะ พ่อแม่เก็บผัก ปินก็เล่นขายกับข้าวค่ะ เข้าครัวเหมือนกันค่ะ อู้ทำไมอาณาจักรของคุณมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้คะ อีสีอะไรคะ กรีนเหรอคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ไม่เหยียบค่ะ เดี๋ยวมันแตกของคุณย่าลูก ใช่ของย่าย่า ปินขาปินขาบอกพี่ๆเร็วพี่ๆขา ปินขาบอกพี่ๆก่อนเร็ว พี่ขากดไลค์ ปินจ๋าบอกพี่จ๋าเร็วกดไลค์ กดแชร์ ค่ะ น้องปินให้พี่ดูค่ะ โอเคค่ะ พี่เห็นแล้วลูกพี่เห็นแล้วค่ะ พี่เห็นแล้ว ตัวอะไรคะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ปินตกใจอะไร โอเค พี่ปินบอกพี่จ๋าเร็ว กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามพี่ปิน แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้น้องปินด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งสวัสดีค่ะพี่จ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ